บทที่ 58 ที่เธอพูดมานั้นเป็นความจริงหรือพนอ เธอไม่ได้ล้อฉันเล่นนะ นางรัตนวงศ์ถามย้ำเพื่อให้แน่ใจ คุณนายพนอผู้ต้องการเขยเป็นเศรษฐี จึงตอบเสียงอ่อนหวานว่า โธ่ วารี ธุระอะไรฉันจะเอาเรื่องอย่างนี้มาล้อเธอเล่น ฉันเองเวลานี้ก็ไม่ค่อยสบายใจเรื่องยายน้อย ซึ่งเกี่ยวกับพ่อรัฐของฉันด้วยใช่ไหม สตรีเจ้าของบ้านถามขึ้นอีก ทำไมจะไม่ใช่ ก็เรื่องพ่อรัฐของเธอกับแม่น้อยของฉันนั่นแหละ เฮ้อกลุ้มใจ คุณนายพนอถอนใจเฮือกใหญ่ เอ ในเมื่อเด็กใจตรงกัน เธอจะให้แม่น้อยแกแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง พ่อรัฐเขาเคยบอกฉันเหมือนกันว่าแม่น้อยไม่รังเกียจเขา แต่ก็ติดขัดอยู่ด้วยแกมีคู่มั่นเสียแล้วพ่อรัฐมาช้าไป โอ๊ย แม่น้อยของฉันน่ะ เขาเป็นคนหัวอ่อน ตามใจพ่อใจแม่ ความจริงการมั่นครั้งนี้ก็เพราะคุณประนดพ่อเขาเป็นตัวตั้งตัวตีหรอก ด้วยเจ้าคุณไพศาลสุรสมบัติ พ่อของคุณพงศูนย์ชอบพอกับคุณประนดฉันก็จำใจต้องเออออไปด้วย นางนวกิจจีบปากจีบคอพูดอย่างปราศจากความละอายใจ และนี่เธอคิดจะยังไงต่อไปพนอ อ้อฉันลืมถามไปว่าเธอรังเกียจหรือเปล่า หากว่าจะได้พ่อรัฐของฉันไปเป็นเขย คุณนายวารีเรียบเคียงถาม ถามอะไรอย่างนั้นนะวารี เธอเป็นเพื่อนรักของฉัน คุณวิรัตก็เท่ากับลูกหลาน เรื่องอะไรฉันจะไปรังเกียจ ถ้าเช่นนั้น เธอพอจะมีช่องทางที่จะช่วยเหลืออะไรหลานชายของเธอได้บ้าง นึกว่าเอ็นดูสงสารเด็กมันเถิด นางรัตนวงศ์พูดเสียงอ่อนโยน คราวนี้ฉันก็ต้องขอถามเธอบ้างว่า เธอเอ็นดูยายน้อยของฉันจริงๆหรือ โธ่เธอไม่น่าถามฉันเลย ฉันน่ะอยากได้ยายหนูมาเป็นสะใภ้ตั้งแต่แลเห็นครั้งแรกทีเดียว เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นเธอเตรียมหาแหวนมั่นเอาไว้ให้ลูกสาวฉันสักวงก็แล้วกัน เออ แต่อย่าคิดอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะวารี ฉันอยากจะให้มันดูดีกว่าคุณพงศูนย์นั่นหน่อย ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อะไรหรอก เราจะได้อวดใครๆได้ว่าทางใหม่ของเราดีกว่าทางเก่า นางนวกิจอธิบายอย่างอ่อนหวาน ฉันเข้าใจเธอดี แหวนมั่นของคุณพงศูนย์ที่มั่นยายหนูน่ะ กี่กะรัตนะ ฉันลืมไปแล้ว คุณนายวารีถาม6 กะรัตจ้ะวารี น้ำของเขางามไม่มีที่ติทีเดียว เพราะเป็นเพชรเก่าแก่ ถึงแม้ว่ามันจะเม็ดเล็กไปสักหน่อย นางรัตนวงศ์รู้สึกสะอึก เมื่อได้ยินเพื่อนรักของหล่อนติว่า เพชร6 กะรัตเม็ดเล็กไป ดังนั้นหล่อนจึงกลั้นใจบอกไปว่า ถ้าของคุณพงศูนย์6 กะรัตของฉันสัก8เป็นยังไง8 กะรัตคุณนายพนอทวนถามอย่างผิดหวังทั้งอยากจะทวงว่าไหนคุณนายวารีเคยพูดกับหล่อนว่าจะให้มากกว่าของคุณพงสูงอีกเท่าหนึ่ง คือเป็น12 กะรัตแต่หล่อนก็ไม่กล้าพูดกล้าทวงนอกจากจะเก็บความผิดหวังในขั้นแรกนี้ไว้ก่อนอย่างมิดชิด ถูกแล้ว8 กะรัต มันก็คงจะเป็นเม็ดเขื่องกว่าวงเก่าไม่เท่าไหร่ นางนวกิจพูดคล้ายลำพึงกับตนเอง เขื่องกว่าจนสังเกตเห็นนั่นแหละพนอ คุณนายเจ้าของบ้านรีบบอกแล้วก็ถามว่า เป็นอันตกลงใช่ไหม ใช่ เธอต้องการแหวนเมื่อไหร่ล่ะ เธอเตรียมไว้ให้เรียบร้อยก็แล้วกันฉันจะต้องจัดการทางโน้นให้เสร็จสิ้นเสียก่อนเพราะคุณประนดเขาโอ่อยู่ไม่น้อยสำหรับคุณพงศูนย์ เอถ้าเช่นนั้นมันจะสำเร็จหรือ นางรัตนวงศ์ถามอย่างทุกข์ร้อน สำเร็จฉันรับรองคุณนายพนอรับคำเสียงหนักแน่น เมื่อเธอรับรองแข่งขันอย่างนี้ฉันก็สบายใจพรุ่งนี้เธอเตรียมวัดรอบนิ้วของยายหนูมาให้ฉันเลยนะพนอให้เด็กเอามาให้ก็ได้ หรือจะให้ฉันไป ฉันเอามาเองดีกว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนฉันจะมา ตามใจและแต่เธอเถิด วันนั้นเมื่อออกมาจากบ้านรัตนวงศ์เพื่อกลับชื่นชีวาของหล่อนนั้นครั้งแรกคุณนายพนอรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในเรื่องที่เกี่ยวกับแหวนแต่แล้วในเวลาต่อมาหล่อนก็กลับคิดได้ว่าหล่อนไม่ควรจะถือเป็นเรื่องผิดหวังอะไรในเมื่อหล่อนกำลังจะช่วยให้ธิดาสุดสวาทของหล่อนพ้นจากการแต่งงานกับบุคคลใกล้ล้มละลายอย่างพงศูนย์สำเร็จ แล้วโดยที่ผู้ที่จะเป็นคู่หมั้นคนใหม่ของนาฏวดีนี้มีฐานะทัดเทียมกับพงศูนย์สุริเยนในอดีต แม่น้อยของแม่ในที่สุดลูกแม่ก็จะได้แต่งงานกับเศรษฐีเช่นเดิมเรื่องอะไรแม่จะยอมให้แม่น้อยพลอยตกต่ำไปกับคุณพงศูนย์ ใครจะคิดว่าฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวก็ช่างอย่าว่าแต่เป็นคู่มั่นเลยลองตกต่ำแบบนี้แต่งงานแล้วก็ต้องหาทางให้แยกกันแม่น้อยออกจะแสนสวยผู้ชายที่ร่ำรวยยังมีถมไปที่ต้องการ คุณนายพนอเฝ้าคิดคำนึงมาตลอดทาง ทั้งปริยานุชและเจียนไม่ได้ปรีปากเล่าเรื่องต่างๆให้คุณปราณีฟัง นอกจากนี้ปริยานุชขอร้องพงศูนย์ไม่ให้เขาแพร่งพรายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผู้ใดได้รู้ด้วยเธอเกรงว่าทุกคนจะพากันตกใจเปล่าๆในเมื่อไหนๆเรื่องมันก็ล่วงเลยมาแล้วและเธอก็ได้รอดพ้นจากเงื้อมือของเพิ่มเกียรติมาโดยปลอดภัย ในระหว่างที่คุณนายพนอเตรียมแผนการที่จะแยกนาฏวดีไปเสียจากพงศูนย์ คุณปราณีนวกิจก็เตรียมที่จะปลูกฝังปรียานุชของหล่อนให้เป็นฝั่งเป็นฝา เมื่อนายเชิดนาวีรัตน์บิดาของชลธีได้มาเจรจาทาบทามอีกครั้งตามคำขอร้องของบุตรชายก่อนที่เขาจะออกทะเลครั้งสุดท้ายนี้ ดังนั้นวันนี้พอนายเชิดผู้เป็นแขกลากลับไปแล้ว ปรียานุชก็ถูกคุณป้าของเธอเรียกเข้าไปพบทันที นางสาวนวกิจคนสุดท้ายได้คลานเข้าไปนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ตรงหน้าสตรีผู้สูงอายุผู้เป็นป้าพลางพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันอ่อนหวานว่า เจียนไปบอกคุณน้องว่าคุณป้าต้องการพบน้อง คุณป้าจะใช้อะไรน้องเหรอคะ เปล่า ป้าไม่มีอะไรจะใช้น้องหรอกลูก นอกจากป้ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่จะปรึกษาน้อง มีเรื่องจะปรึกษาน้อง เด็กสาวทวนถามเบาๆอย่างสงสัย ถูกแล้วจ้ะ คุณปราณีรับคำด้วยใบหน้ายิ้มละไม คุณป้ามีเรื่องอะไรจะปรึกษาน้องคะ ปรียานุชถามด้วยความอยากรู้ เมื่อกี้คุณเชิดมาหาป้า น้องแลเห็นหรือเปล่า น้องแลไม่เห็นหรอกค่ะ เพราะน้องมัวอยู่หลังบ้าน คุณลุงเชิดมีธุระอะไรเหรอคะ คุณเชิดมาพูดกับป้าเรื่องน้อง คุณปราณีเริ่มเรื่อง เอ๊ะ มาพูดเรื่องอะไรคะ เด็กสาวถามอย่างงุนงง แต่แล้วในวินาทีต่อมา เธอก็เริ่มจะเข้าใจการมาของนายเชิด เมื่อได้ยินคุณป้าพูดว่า เรื่องน้องกับคุณชลธี ตอนนี้คุณชลธีออกทะเลใช่ไหมจ๊ะ เพราะเธอไม่ได้มาที่นี่หลายวันแล้ว คุณปราณีย้อนถามในตอนท้าย ทั้งๆที่รู้ว่าชลธีออกทะเล ค่ะ ปรียานุชรับคำเสียงเบา แผ่ว และก้มหน้าต่ำลง เมื่อได้ยินคุณป้าของเธอพูดขึ้นอีกว่า คุณชลธีหายไปนานๆอย่างนี้ น้องคิดถึงเธอบ้างหรือเปล่า เสียแรงเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย และเคยไปมาหาสู่กันเสมอๆ อีกไม่กี่วันเธอก็จะกลับแล้วนี่คะ เด็กสาวตอบไม่สู้ตรงคำถามนัก ซึ่งคุณปราณีก็ไม่อยากซักไซไล่เลียง นอกจากตั้งคำถามขึ้นใหม่ว่า น้องเห็นคุณชลธีเป็นยังไงบ้าง คุณป้าหมายถึงอะไรคะ น้องไม่เข้าใจ เธอย้อนถามเสียงแผ่ว ป้าหมายถึง อุปนิสัยใจคอ คุณชลธีเป็นคนดีค่ะ ปรียานุชตอบตามความรู้สึกอันแท้จริงของเธอ และแล้วเธอก็ต้องนิ่งอึ้งเมื่อได้ยินคุณปราณีถามว่า ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าน้องของป้าคงไม่รังเกียจที่จะแต่งงานกับเธอใช่ไหม เมื่อหลานสาวนั่งก้มหน้านิ่งไม่โต้ตอบว่าอะไร นางสาวนวกิจผู้สูงอายุก็พูดต่อไปว่า ป้าเองก็แลเห็นว่าคุณชลธีเป็นคนดีที่ป้าพอจะฝากฝังน้องกับเธอได้ ป้าแก่แล้วจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ สิ่งที่ป้าเป็นห่วงที่สุดก็คือน้อง ป้าคงจะหลับตาตาย หากรู้ว่าผู้ที่เขาจะคุ้มครองน้องต่อจากป้านั้นเป็นคนดีและรักน้องด้วยน้ำใสใจจริง ป้าพูดมาแค่นี้น้องคงจะเข้าใจแล้วสินะ ว่าเมื่อกี้คุณลุงเชิดมาพูดเรื่องอะไรกับป้า น้องไม่ต้องอายป้าหรอก บอกป้าสิว่าคุณชลธีเคยพูดอะไรกับน้องบ้างหรือเปล่า เคยค่ะ เสียงของปริยานุชเบาแสนเบา หัวใจของเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ มันว้าวุ่นจนยากแก่การเข้าใจว่าเธอมีความรู้สึกฉันใดในขณะนี้ ชลธี หมายความว่าคุณชลธีเคยบอกความในใจของเธอแก่น้องแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ เด็กสาวเงยหน้าขึ้นตอบ แล้วน้องตอบเธอไปว่ายังไง น้องขอเวลาก่อนค่ะ เพราะอะไร น้องลองบอกป้าสิ คุณปราณีซัก เพราะน้องยังไม่ได้รักคุณชลธีอย่างจะแต่งงานด้วยค่ะ น้องรักเธออย่างพี่ชาย เด็กสาวสารภาพตามความเป็นจริง คุณปราณีจึงรอบถอนใจออกมาเบาๆ เพราะหล่อนพอจะรู้เขาว่าใครคือผู้ที่ปริยานุชรักอย่างที่อยากจะแต่งงานด้วย น้องมีที่มั่นหมายอยู่ที่ไหนอยู่หรือลูก บอกป้ามาตามตรงเถิด ไม่ต้องกลัวว่าป้าจะเป็นอุปสรรค เพราะป้าเลี้ยงน้องมา ป้าย่อมรู้จักนิสัยของน้องดีว่า น้องจะนิยมชมชื่นแต่บุคคลที่เป็นคนดีเท่านั้น คุณปราณีเรียบเคียงถาม นางสาวนวกิจส่ายหน้าไปมาช้าๆ ดวงตาคู่งามของเธอเป็นประกายหม่นลงเล็กน้อยเมื่อถูกถาม และถึงแม้เธอจะพยายามหลบซ่อนสักเพียงใด คุณปราณีก็ยังสังเกตเห็นโดยตลอด น้อง น้องไม่มีที่มั่นหมายอะไรที่ไหนหรอกค่ะ น้องอยากอยู่กับคุณป้าเช่นนี้ตลอดไปค่ะ ไม่ได้หรอกจ้ะ ดูแต่พี่น้อยสิ อีก2 เดือนเขาก็จะแต่งงานแล้ว น้องจะมาเอาอย่างป้าไม่ได้หรอก คนไม่แต่งงานน่ะ พอแก่ตัวเข้าก็ลำบาก ไม่มีลูกเต้าคอยเลี้ยงดู คุณปราณีรีบยกตัวอย่างขึ้นเสียก่อนที่จะถูกหลานสาวคัดค้าน แต่คุณป้าก็มีน้องไงคะ น้องเป็นทั้งลูกสาว หลานสาวของคุณป้า เธอพูดอย่างประจบ น้องกำลังจะบอกป้าว่า น้องจะเอาป้าเป็นตัวอย่างละสิ เตรียมไว้ขอลูกพี่น้อยมาเลี้ยงนะ เตรียมขอลูกพี่น้อยมาเลี้ยงน่ะเขาจะให้หรือเผื่อพ่อเขาอยากเลี้ยงของเขาเองจะว่ายังไง คำพูดของคุณปราณีผู้เป็นป้าทำให้ปริยานุชรู้ดีว่าคุณป้าของเธอเต็มใจและยินดีที่จะให้เธอแต่งงานกับชลธี ดังนั้นเธอจึงรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเมื่อได้ยินหล่อนถามว่า น้องจะให้ป้าตอบคุณลุงเชิดว่ายังไงจ๊ะสำหรับเรื่องนี้ น้องตอบไม่ถูกหรอกค่ะ พ่อกับแม่ของน้องคงจะสบายใจหากว่าหลังจากที่พี่น้อยของน้องแต่งงานกับคุณพงศุนไปแล้ว น้อง ก็คงจะหมดภาระไปอีกคนหนึ่ง คุณปราณีย้ำเรื่องของนาฏวดีหลานสาวคนโตกับนายสุริเยนอย่างจงใจเพื่อให้หลานน้อยระลึกว่าพงศุนสุริเยนกำลังจะดำรงตำแหน่งพี่เขย ในเวลาไม่ช้านี้เขาย่อมจะห่างไกลไปจากปริยานุชสำหรับความรัก อีก2 เดือนพี่น้อยก็จะแต่งงานกับคุณพงศุนแล้ว เด็กสาวคิดคำนึงอยู่ในใจด้วยความรู้สึกอันวางอ้างว้างว้าเหวและหม่นหมองระคนกันในที่สุดปริยานุชก็ตัดสินใจเงยหน้าขึ้นบอกคุณป้าของเธอว่า น้องตามใจคุณป้าค่ะ น้องหมายความว่าน้องไม่รังเกียจคุณชลธีใช่ไหมลูก คุณปราณีถามอย่างตื่นเต้น ค่ะปริยานุชรับคำเสียงเบา เอาล่ะถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ป้าจะไปชื่นชีวาปรึกษาหารือกับ พ่อของน้องอีกทีหนึ่ง ยังไงยังไงพอคุณชลธีกลับมาจากทะเลก็จะได้หาฤกษ์หมั้นกันเสียเลย เมื่อได้เจรจาเป็นที่ตกลงแล้วคุณปราณีก็อนุญาตให้หลานสาวไปพักผ่อนคำตอบรับของปริยานุชเป็นที่พอใจของสตรีผู้สูงอายุยิ่งนักด้วยหล่อนมั่นใจว่าชลธีเท่านั้นที่จะทำให้ปริยานุชลืมพงศูนย์ได้โดยหล่อนหารู้ไม่ว่าตลอดชีวิตของปริยานุชนั้นเธอไม่มีวันที่จะลืมพงศูนย์สุริเยนได้เลย ทั้งนี้ก็เพราะการช่วยเหลือเธอให้รอดพ้นจากเงื้อมือของเพิ่มเกียรติเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เป็นเหตุให้เธอต้องระลึกถึงบุญคุณของเขาอีกนอกจากความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของหัวใจที่มีต่อเขา กัมพูคุณเป็นอะไรไปหน้าตาคล้ายคนไม่สบายถ้าจะเพิ่งหายป่วยกระมัง นายสุริเยนเอ่ยถามนายแพทย์หนุ่มผู้เป็นสหายซึ่งไม่ได้มาเยือนสุริยาของเขาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เปล่าผมไม่ได้เป็นอะไร กัมพูปฏิเสธและพยายามฝืนยิ้มพงศูนย์จึงมองดูอย่างแปลกใจ คุณไปไหนมาด้วยถึงได้แวะที่นี่ เจ้าของบ้านหนุ่มถาม ผมไปบ้านสวนมา นายแพทย์หนุ่มตอบเสียงแผ่ว พบคุณน้องหรือเปล่า พงศุนถามเสียงเรียบ เขาพยายามกดความรู้สึกชนิดหนึ่งให้ต่ำลงก้นสุดของหัวใจ และนึกถึงนาฏวดีแทน เปล่า ผมไม่ได้พบคุณน้อง แต่ก็ได้รับรู้ข่าวดีของเธอจากคุณป้าปราณี เสียงของกำภูแหบต่ำ คิ้วเข้มทั้งคู่ของพงศูนย์สุริเยนขมวดเข้าหากัน รอยฉงนสุนเทพปรากฏบนใบหน้าอันคมสันของเขาเมื่อทวนถามว่า ข่าวดีของคุณน้องหรือ ถูกแล้ว เอ๊ะ ข่าวดีอะไร นายสุริเยนถามอย่างสงสัย กำภูจึงย้อนถามบ้างว่า คุณยังไม่รู้หรอกหรือพงศูนย์ว่าอีก20 วันคุณน้องเธอก็จะมั่นกับคุณชลธีแล้ว เอ๊ะ ผมนึกว่าคุณรู้แล้วเสียอีก บัดนี้พงศูนย์รู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกโยนจากที่สูงลงมาสู่เบื้องต่ำ ซึ่งเต็มไปด้วยของมีคมและหนามแหลม เขาพยายามแสดงกริยาให้เป็นปกติ เมื่อพึมพำเบาๆว่า คุณน้องจะมั่นกับคุณชลธี นายแพทย์กำภูพยักหน้ารับแทนคำตอบ พงศูนย์เองก็รู้ดีว่าขณะนี้นายแพทย์ผู้เป็นสหายคงจะมีความรู้สึกไม่แตกต่างกว่าเขาเท่าใดนัก วันนั้นชายหนุ่มทั้งสองจึงสนทนากันอย่างจืดชืดขาดความสุขแจ่มใส ครั้นพอนายแพทย์กำภูไพชยนต์ลากลับไปแล้วพงศูนย์ก็จัดแจงขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและสั่งให้นายทิมเตรียมเอารถออกมารอคอยเขาที่หน้าตึก คุณพงษ์จะไปไหนครับ6 โมงเย็นนี้นัดกับคุณประสงค์ไว้แล้วไม่ใช่หรือครับ คุณชาญอัตการเอ่ยถามอย่างแปลกใจ และประสงค์ที่ท่านพูดถึงนี้ก็คือสหายคนหนึ่งของพงศูนย์ บอกประสงค์ว่าฉันติดธุระด่วนต้องทำก็แล้วกันพรุ่งนี้9 โมงฉันจะไปหาเขาเองที่บ้าน อาขุนขอโทษเขาแทนฉันด้วย ชายหนุ่มสั่งเสียแล้วก็ย้อนถามว่า อ๋อเมื่อกี้อาขุนถามฉันใช่ไหมว่าจะไปไหน ครับ ฉันจะรีบไปแสดงความยินดีกับคุณน้องของอาขุนไงล่ะที่เธอจะมั่นกับนายเรือโทชลธี เขากระแทกเสียงบอกอย่างหงุดหงิด และเดินตัวปลิวลงบันไดตึกไปโดยไม่เปิดโอกาสให้ท่านขุนได้ซักถามอะไรนอกจากปล่อยให้ยืนมองเขาพารถแล่นออกไปจากสุริยาอย่างรวดเร็ว ด้วยอาการมึนงง ฉันจะรีบไปแสดงความยินดีกับคุณน้องของอาขุนไงล่ะ ที่เธอจะได้มั่นกับนายเรือโทชลธี ท่านขุนผู้ชรายืนท่องทวนคำพูดของนายหนุ่มอยู่คนเดียว แน่เสียยิ่งกว่าแน่ คุณพงษ์รักคุณน้องเสียแล้ว คุณน้องจะมั่นกับคุณชลธี เอ คุณน้องเธอไม่ได้รักคุณชลธีนี่นา เอาหัวขุนชาญไปประกันก็ได้ คิดไปคิดมาเราเองเป็นผู้สร้างบาปนี้ขึ้นมา ทนายชราประจำตระกูลสุริเยนเฝ้าคิดคำนึงอย่างหมดความสุข อารมณ์ของพงศูนย์ได้เพิ่มความหงุดหงิด ขุ่นมัว และหม่นหมองยิ่งขึ้น ในเมื่อเขาไปถึงบ้านสวนนั้น ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่นอกจากเจียน ซึ่งเขาได้รับรู้จากเจียนว่าปริยานุชยังไม่กลับจากไปดูภาพยนตร์กับชนทิชา ส่วนคุณปราณีนั้นได้ไปสนทนาที่บ้านของชลธี เมื่อ3 วันก่อนเราก็พบกัน ทำไมคุณน้องไม่บอกพี่พงศูนย์ว่าจะมั่นกับชลธี นายสุริเยนนึกถึงเด็กสาวด้วยความน้อยใจ เขาได้รีบลาเจียนกลับ โดยปฏิเสธการขอให้รอพบคุณปราณีและปริยานุช จุดหมายปลายทางในอันดับต่อมาของเขาก็คือบ้านชื่นชีวาของนาฏวดี คุณน้อยที่รัก ผมต้องการแต่งงานกับคุณให้เร็วที่สุด เพื่อหัวใจอันชั่วช้าของผมจะได้ไม่เจ็บปวดไปยิ่งกว่านี้ โปรดช่วยพงศูนย์ของคุณนาฏวดีด้วยเถิด นาฏวดี เขาคิดคำนึงถึงนางสาวนวกิจผู้พี่ ในที่สุดพงศูนย์ก็ได้พารถคันงามของเขามาถึงยังจุดหมายที่ปรารถนา ทั้งได้พบนาฏวดีสมความตั้งใจ ทั้งที่ระยะนี้เขามักจะพาความผิดหวังกลับไปสุริยาเกือบทุกครั้ง เมื่อตั้งใจมาหาเธอ อนิจจา พงศูนย์ไม่มีโอกาสรู้หรอกว่า การที่วันนี้เขาได้พบนาฏวดีอย่างสะดวก ก็เพราะคุณนายพนอเป็นผู้อนุญาต และกำชับธิดาว่า วันนี้หากคุณพงศูนย์พูดเรื่องแต่งงานแล้วก็ แม่น้อยต้องบอกปัดมาที่แม่นะจ๊ะ แม่จะตกลงกับเขาเอง แม่จะได้พูดให้เขารู้จักประมาณตนเสียบ้างว่า เดี๋ยวนี้เขาน่ะไม่มีอะไรคู่ควรกับแม่น้อยของแม่ เท่าปีกกุริน แรงเนอะ คุณน้อย พงศูนย์เรียกคู่มั่นของเขาเสียงอ่อนโยน ทั้งยื่นมือทั้งสองออกมาเบื้องหน้า แต่นาฏวดีไม่ได้ส่งมือให้เขาดังเช่นเคย เธอได้แต่ยิ้มให้และกล่าวเชื้อเชิญว่า เชิญคุณพงศูนย์ในห้องรับแขกก่อนสิคะ ชายหนุ่มก้าวตามคู่มั่นของเขาเข้าไปในห้องรับแขกอย่างงงงัน บัดนี้เขากำลังจะเป็นเพียงแขกของนาฏวดีกันนั้นหรือ จบบทที่ 58